สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับ ฝานี้นะครับเป็นฝาไฟเลี้ยวบังลมนะครับลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ ก็เรามีฝาเดิมๆอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นบังลมนะครับเอาไปใส่คาบูได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครใส่คาบูผมจะเจาะรูเพิ่มให้2รูนะครับ แถวตำแหน่งนี้นะครับหรือใครอยากจะได้เอียงออกข้างยังไงก็บอกได้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นฝาใหม่นะครับเบิกมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็ทำการย้ายนะครับ เปลี่ยนหลอดวาล์วนะครับย้ายองศาวาล์วใหม่นะครับกระเดื่องวาล์วเตะตรงที่เดิมแน่นอนครับสามารถใช้แคมยกสูงสูงได้นะครับ ตรงนี้ก็เราเชื่อมข้างให้ด้วยนะครับ นี่ครับข้างโซ่เราลิ้นนะครับกันประเก็นรั่วนะครับกันกำลังอัดรั่วประเก็นแลบออกมานะครับ ก็เชื่อมไว้อย่างหนาเลยนะครับด้านในนะครับนี่ครับ ก็ฝานี้ขายขาดนะครับลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ วาล์วก็เป็นวาล์วขนาดเบอร์30 26นะครับ30 26ท้ายวาล์วเราตัดเผื่อให้33นะครับ33ครึ่งเลย นะครับเผื่อแคมองศาสูงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้แคมองศาสูงกันนะครับส่วนมากเป็นรถดันโลซะส่วนใหญ่นะครับ บ่าวาล์วก็เป็นบ่าวาล์วนะครับความแข็งนะครับ ขนาดแข็งอย่างดีเลยนะครับใช้งานไม่ต้องกลัวสึกไม่ต้องกลัวทรุดเลยนะครับขนาดบ่าวาล์วอยู่ที่32 28นะครับขนาดบ่าวาล์วนะครับความหนาอยู่ที่6มิลนะครับความหนาขึ้นมานะครับความโต32 28นะครับ ขนาดของบ่าวาล์วเกลียวหัวเทียนก็ผ่านการย้ายมาแล้วนะครับ นี่ครับก็อุด ด้านบนพอกให้ด้วยนะครับการเปิดพอร์ตทะลุออกมานะครับ แล้วก็เกลียวหัวเทียนนะครับย้ายองศาให้ใหม่นะครับเชื่อมพอกให้ใหม่นะครับ อันนี้ก็เอาไปใส่บังลมตัวที่ไม่มีเซ็นเซอร์ได้นะครับใช้น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ12 คูณ 1.25 อุดได้เลยนะครับส่วนใครเป็นบังลมที่มีเซ็นเซอร์ก็ใช้เซ็นเซอร์ใส่ได้เลยนะครับ เอาไปแปลงใส่คาบูด้วยก็ได้นะครับ เรื่องของ เบ้านะครับฝาสูบตรงนี้นะครับเราจะทำเบ้าแคบให้นะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากที่สั่งทำนะครับเป็นช่างนะครับต้องการนำไปไล่เองนะครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเขานะครับเบ้าตรงนี้เราจะไม่แตะเยอะเลยนะครับเบ้าตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ13 cc นะครับแต่จริงๆแล้วใช้ฝานี้นะครับต้อง15 16 17 18 cc ขึ้นไปนู่นแหละครับ ก็ทำเบ้าให้แคบนะครับไม่ได้ยุ่งกับเบ้าเยอะเลยนะครับอันนี้เอาไปใส่ลูกหัวบุ๋มก็ยังวิ่งได้นะครับแต่หัวเรียบหัวนูนวิ่งไม่ได้นะครับต้องขุดออกอีกนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่ได้เป็นช่างแล้วเพิ่งหัดไล่รถนะครับก็สั่งขนาด cc ฝาได้นะครับอันนี้ก็หลอดวาล์วค่อนข้างจะ พอดีนะครับนี่ครับจะค่อยๆลงไปนะครับนี่ครับ จะไม่หลวมเลยนะครับแล้วก็จะไม่แน่นไม่ตึงมาก ก็ดูความลื่นนะครับความ smooth นะครับนี่ครับ ค่อยๆปิดลงไปนะครับ ดูทางด้านไอเสียบ้างครับอันนี้ก็ เป็นวาล์วนะครับเกรดอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าจะทนความร้อนกว่าทางด้าน ID นะครับ นี่ครับก็จะค่อยๆลงไปเหมือนกันนะครับนี่ครับ อันนี้ก็แกนเป็นสนิมนิดนึงนะครับเพราะว่า ชุบมานะครับ ชุบปลายมานะครับด้านของ ท้ายวาล์วเราก็ชุบให้นะครับชุบแข็งพิเศษไม่ต้องกลัวท้ายวาล์วบานเลยถ้าไม่ยันนะครับถ้าใครไล่สปริงยันสปริงนั่นนั่ง รีเทนเนอร์ยันนะครับโอกาสที่ท้ายวาล์วจะบานก็มีเยอะนะครับแต่ถ้าใครไล่เซตดีนะครับโอกาสที่ท้ายวาล์วจะบานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับฝาของที่ร้านนะครับ ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาไปนะครับไม่ต้องบดวาล์วเลยนะครับ ไม่ต้องบดเลยนะครับเพราะว่าทางร้านปาดเก็บงานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ก็ ลอง ส่องแสงดูนะครับไม่มีแสงลอดโผล่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันหยอดเทสให้ดูด้วยนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าที่สั่งฝาจากทางร้านไปนะครับ เดี๋ยวเราจะนำน้ำมันนะครับ หยอดเข้าไปนะครับในช่อง ID นะครับเดี๋ยวเราจะปิดปุ๊บไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จะมีน้ำมันซึมออกมา ในห้องเผาไหม้ในเบ้าฝาสูบได้บ้างหรือเปล่านะครับฝาครับ เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการทำรถในการประกอบนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปปาดเพิ่มไปบดเพิ่มไม่เสียเวลานะครับนี่ครับ สนิทเลยนะครับไม่มีน้ำมันไหลหรือซึมออกมาเลยนะครับ แห้งหมดเลยนะครับ น้ำมันนะครับอยู่ในห้อง ID เต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ID ผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วทีนี้มาเช็คไอเสียบ้างนะครับอยู่ตัวเดียวก็ไม่ได้ต้องอยู่2ตัวเลยนะครับถ้าอยู่ตัวเดียวเนี่ย อีกตัวรั่วเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับกำลังอัดหายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหยอดลงไปดูครับไอเสียครับ นี่ครับ เทลงไปเลยนะครับครึ่งหนึ่งก็พอแล้วครับให้มันท่วมใบวาล์วอะครับ นี่ครับก็เราจะดึงด้านหลังไว้นะครับด้านหลังใบวาล์วนี่ครับ ก็ไม่มีรั่วหรือซึมออกมาแต่อย่างใดเลยนะครับนี่ครับค่อนข้างจะแห้งเดี๋ยวเราจะเทออกมาให้ดูครับว่ามันมีเยอะจริงๆครับน้ำมันที่เราใส่ไปนะครับ ก็โอเคครับแบบนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับฟังจากเสียงนะครับ บ่าวาล์วครับนั่งสนิท แบบนี้ก็ส่งงานได้นะครับ ก็สนใจสั่งฝาซิ่งโรงกลึงโทรได้เลยนะครับหรือทักเข้าแชทก็ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ